ฝั่งโน้นอ่ะ เอ็มสองร้อย แคน เยอะกว่าเยอะ
คุยอ่ะด่าน้องกูไหมอ่ะ เนี่ย อ้าวไอ้ที่นี่ใคร ตายไปหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ เฮ้ยแอดฟรีกูมีเวลาให้ตั้งสติ ถึงสิบเอ็ดวิว่ากูจะยิงตัวไหน ไอ้ที่กูดิสเอาสไนเก็บก็ได้เนี่ยโชว์ความจังไรอ่ะ มันหล่นอยู่เต็มไปหมดสไนอ๋อเห็นกูละ ตายสัตว์ กูไม่เครียด ตาย หมดเลยเพื่อน เต้บอก น้องอย่างกูไม่เก็บปืน เราสายเกลียนนะครับลงอ้าวอ้าว ได้เด้ เอ ที เอ็ม อะไร ตีเปล่า เราเข้าใจ เล่นเพื่อความฮาตีดีกว่าปะวิ่งข้ามไปด้วยกันเอาปืนกูไปเลยก็ได้เอากูให้
เลยเลย
เอาปืนกูไปเลยกูให้
โอ้โหน่ารัก
มันต้องใจปั้มนะฝากฝากบอกฝากบอกไอ้นี่ด้วยอะไรวะ เอ ที เอ็ม อ่ะเอามาให้กูกดมั้ง ตึงยังวะเล่นน่ะ เปล่าผมพูดเล่นครับไปพี่ อ่าระวัง
โอ้ยยังไม่มี